สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกกันนะครับ เรื่องแรกคือการบวกจำนวนนับโดยที่ไม่มีการทดนะครับตัวอย่างแรกต้นมีเงินฝากในธนาคาร 3,241 บาท ต่อมาต้นฝากเงินเพิ่มอีก 4,325 บาท ต้นมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทครับ คุณครูเนี่ยจะกำหนดให้ตัวสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แทนจำนวนเงินที่ต้นฝากในธนาคารนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น 3,241 บาท บวกกับ 4,325 เรามาลองดูกันนะครับว่า 3,241 เนี่ยมีกี่หลัก ใช่ครับ มี 4 หลักนะครับ ก็คือหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพัน โดยที่ 3 นะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในหลักพัน 2 จะอยู่ในหลักร้อย 4 เนี่ยจะอยู่ในหลักสิบ และ 1 เนี่ยจะอยู่ในหลักหน่วยนะครับ ต่อมา 4,325 ครับ มี 4 หลักเหมือนกันเลย โดยที่ 4 นะครับจะอยู่ในหลักพัน 3 จะอยู่ในหลักร้อย 2 จะอยู่ในหลักสิบ และ 5 อยู่ในหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับ การบวกเนี่ยก็คือการนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันนะครับ มาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ ขั้นที่ 1 คือเราจะมาบวกกันในหลักหน่วยนะครับ ก็คือ 1 บวก 5 ได้เป็น 6 นะครับ ต่อมาในหลัก 10 นะครับ4 บวก 2 ในหลัก 10 ก็จะได้เป็น 6 ครับต่อมาเราจะมาบวกกันในหลักร้อยนะครับ 2 ในหลักร้อยบวกกับ 3 ในหลักร้อยก็จะเป็น 5 ในหลักร้อยนะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็คือ จะบวกในหลักพันนะครับ 3 ในหลักพันบวก 4 ในหลักพันจะได้เป็น 7 ในหลักพันนะครับ หรือว่านักเรียนคนไหนนะครับที่ทำแบบนี้จนคล่องแล้วนะครับ สามารถ ทำรวบเป็นขั้นตอนเดียวได้เลยนะครับ ก็คือ นี่นะครับ 1 ในหลักหน่วยบวก 5 ในหลักหน่วยก็จะได้เป็น 6 ในหลักหน่วยนะครับ ต่อมา 4 ในหลัก 10 บวก 2 ในหลัก 10 ก็จะได้เป็น 6 ในหลัก 10 นะครับ ในหลักร้อยก็คือ 2 ในหลักร้อยบวก 3 ในหลักร้อยก็จะได้เป็น 5 นะครับในหลักร้อย พอมาถึงหลักพันนะครับ ก็จะเป็น 3 ในหลักพันบวก 4 ในหลักพันก็จะได้เป็น 7 ในหลักพันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำตอบก็คือต้นเนี่ยมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมด 7,566 บาทนั่นเองครับ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยคุณครูจะทำให้ดู 2 ข้อนะครับ คือข้อ 1 กับข้อ 2 และข้อ 3 กับข้อ 4 เนี่ยนักเรียนสามารถหยุดคลิปแล้วก็ทำ แล้วคุณครูก็จะเฉลยให้นักเรียนดูนะครับ มาดูข้อ 1 กัน 0 ในหลักหน่วยบวก 5 ในหลักหน่วยก็จะได้เป็น 5 นั่นเองครับ ต่อมา 0 ในหลัก 10 บวก 0 ในหลัก 10ได้ 0 0 ในหลักร้อยบวก 0 ในหลักร้อยก็จะได้เป็น 0 ในหลักร้อยนะครับ 1 ในหลักพันบวก 0 ในหลักพันก็จะได้เป็น 1,000 ดังนั้นเนี่ย 1,000 บวก 500 ก็จะได้เป็น 1,500 นั่นเองครับ ข้อที่2นะครับ 2,100 บวก 75 นะครับ เรามาลองเรียงหลักกันดู ต่อมานะครับ พอเรียงหลักเสร็จแล้วเนี่ย 0ในหลักหน่วยบวก 5 ในหลักหน่วยก็จะได้เป็น 5 ในหลักหน่วยนั่นเองครับ 0ในหลัก10บวก 7ในหลัก10ก็จะได้เป็น 7 ในหลัก10ครับ 1ในหลักร้อยบวก 0ในหลักร้อยนะครับ ก็จะได้เป็น 1ในหลักร้อย 2ในหลักร้อย 2ในหลักพันบวก 0ในหลักพันก็จะได้เป็น 2,000 ข้อ3กับข้อ4นะครับ เดี๋ยวนักเรียนหยุดคลิปแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นเฉลยให้ดูเลยเนาะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เฉลยคำตอบก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ก็คือ 2,351 บวกกับ 126 ผลบวกที่ได้คือ 2,477 ต่อมาในข้อ4นะครับ 4,281 บวกกับ 2,315 นะครับ ผลบวกที่ได้คือ 6,596 นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นการบวกที่ไม่มีการทดนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น3จำนวนนะครับ ขั้นตอนการทำไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็คือสามารถนำจำนวนที่1เนี่ยมาบวกกับจำนวนที่2 พอได้ผลบวกของจำนวนที่1กับจำนวนที่2เนี่ยก็นำผลบวกนั้นนะครับมาบวกกับจำนวนที่3 หรือว่าคนไหนที่ทำจนคล่องแล้วนะครับ สามารถนำจำนวนที่1จำนวนที่2และจำนวนที่3เนี่ยมาบวกกันพร้อมกันได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูทั้ง2วิธีเลยนะครับ จำนวนที่1ของเราก็คือ 1,000 ใช่ไหมครับ จำนวนที่2ก็คือ 1,500 เรามาลองดูกันนะครับ 0ในหลักหน่วยบวก0ในหลักหน่วยก็จะได้เป็น 0ในหลักหน่วย 0ในหลัก10บวก0ในหลัก10ก็จะได้เป็น0ในหลัก10นะครับ 0ในหลักร้อยบวก5ในหลักร้อยนะครับ ก็จะได้เป็น 5ในหลักร้อยนะครับ 1ในหลักพันบวก1ในหลักพันนะครับ ก็จะได้เป็น2ในหลักพันนะครับ เมื่อเราได้ผลบวกของจำนวนที่1และจำนวนที่2เนี่ยเราก็นำจำนวนที่3เนี่ยมาบวกต่อนะครับ ก็คือบวกอีก 2,000 เรามาบวกทีละหลักนะครับ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ0บวก0ในหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้เป็น0ในหลักหน่วย0บวก0ในหลัก10จะได้เป็น0ในหลัก10 5ในหลักร้อยบวก0ในหลักร้อยจะได้เป็น5ในหลักร้อยนะครับ2ในหลักพันบวก2ในหลักพันก็จะได้เป็น4ในหลักพันนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เราจะมาบวกกัน3จำนวนพร้อมกันนะครับ ก็คือ0ในหลักหน่วยเห็นไหม0ในหลักหน่วย0ในหลักหน่วย0ในหลักหน่วยบวกกันก็จะได้เป็น0หน่วยนั่นเอง ต่อมาในหลัก10นะครับ ก็คือ0ในหลัก10บวก0ในหลัก10แล้วก็บวก0ในหลัก10ก็ได้0เหมือนกันนะครับ ต่อมาในหลักร้อยนะครับ0ในหลักร้อยบวก5ในหลักร้อยก็ได้เป็น5ในหลักร้อยแล้วก็บวกอีก0ในหลักร้อยก็ได้เป็น5เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาดูในหลักพันนะครับ ก็คือ1ในหลักพัน1บวก1ในหลักพันแล้วก็บวก2ในหลักพันนะครับ ก็จะได้เป็น4ในหลักพันนั่นเอง ต่อมาจะเป็นการบวกที่ไม่ตัวบวกไม่เกิน 100,000 นะครับ บริษัทขายสินค้าในวันแรกได้เงิน 13,205 บาท วันที่ 2 ขายได้ 33,363 บาท รวมทั้ง 2 วันเนี่ย บริษัทขายได้เงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเอง คุณครูจะให้สี่เหลี่ยมครับแทนจำนวนเงินที่บริษัทขายสินค้าได้นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะกลายเป็น 13,205 บวกกับ 33,363 นะครับ อย่าลืมนะครับหลักการบวกก็คือ ให้บวกจากจำนวนที่อยู่หลักเดียวกันนะครับ โดยที่เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ เริ่มที่หลักขวาสุดก่อนนะครับ มา ในที่นี้นะครับ 13,205 มีทั้งหมด 5 หลักนะครับ โดยที่ 1 นะครับ 1 เนี่ยจะอยู่ในหลักหมื่น 3 เนี่ยจะอยู่ในหลักพัน 2 จะอยู่ในหลักร้อย 0 จะอยู่ในหลักสิบ และ 5 จะอยู่ในหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับวันที่ 2 เรามาดูกันว่ามีกี่หลักนะครับ มี 4 หลักเหมือนกันใช่ไหมครับ 3 จะอยู่ในหลัก 3 ที่ครูชี้นะครับ 3ในเลเซอร์จะอยู่ในหลักหมื่น ต่อมาจะอยู่ในหลัก 3 ตัวนี้จะอยู่ในหลักพัน และ 3 ตัวนี้จะอยู่ในหลักร้อย 6 ตัวนี้จะอยู่ในหลักสิบ และ 3 ตัวนี้จะอยู่ในหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือบวกทีละหลักนะครับ โดยที่ต้องเป็นหลักเดียวกันมาบวกกันนะครับเรามาดูหลักหน่วยกันก่อน หลักหน่วย 5 หน่วยบวก 3 หน่วยนะครับ ได้เป็น 8 หน่วย 0 หน่วยบวก 6 หน่วยจะได้เป็น 6 หน่วยครับ ขออภัยครับ 0 10 บวก 60 นะครับ จะได้เป็น 60 นะครับ 200 บวก 2 ในหลักร้อยบวก 3 ในหลักร้อยนะครับ จะได้เป็น 500 ครับ ต่อมา 3 ในหลักพันบวก 3 ในหลักพันก็จะได้เป็น 6,000 ครับ 5 ในหลักต่อมาขั้นที่ 5 นะครับ ในหลักหมื่นนะครับ 1 ในหลักหมื่นบวก 3 ในหลักหมื่นก็จะได้เป็น 4 ในหลักหมื่นครับ หรือว่าเหมือนเดิมนะครับ คนที่ทำจนชำนาญแล้วนะครับ สามารถรวมเป็นขั้นตอนเดียวได้เลยนะครับ ก็คือเรามาดูกันก็คือหลักหน่วยก่อนนะครับ หลักหน่วยก็คือ5บวก3 5 ในหลักหน่วยบวก 3 ในหลักหน่วยจะได้เป็น 8 ในหลักหน่วย มาดูหลัก 10 กัน 0 0 ในหลัก 10 บวก 6 ในหลัก 10 ก็จะได้เป็น 6 ในหลัก 10 2 นะครับ บวกกับ 2 ในหลักร้อยนะครับ บวก 3 ในหลักร้อยเนี่ยก็จะได้เป็น 5 ในหลักร้อยนั่นเอง 3 ในหลักพันบวก 3 ในหลักพันก็จะได้เป็น 6 ในหลักพัน 1ในหลักหมื่นบวก3ในหลักหมื่นจะได้เป็น4ในหลักหมื่นนั่นเอง ทีนี้เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าบริษัทเนี่ยขายสินค้า2วันเนี่ยได้เงินกี่บาท รวมทั้งสิ้นนะครับถึงทั้ง2วันเนี่ยบริษัทขายได้เงินทั้งหมด 46,568 บาทนั่นเองครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำข้อ1และข้อ2ให้นักเรียนดู ส่วนข้อ3กับข้อ4เนี่ยนักเรียนสามารถหยุดคลิปทำกันก่อนแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเปิดคลิปดูเฉลยได้เลยนะครับ มาดูข้อที่1กัน0ในหลักหน่วยบวก0ในหลักหน่วยก็จะได้เป็น0หน่วย0ในหลัก10บวก0ในหลัก10ก็จะได้เป็น0 10นะครับ ต่อมา0ในหลักร้อยบวก0ในหลักร้อยก็จะได้เป็น0ร้อย0ในหลักพันบวก0ในหลักพันก็จะได้เป็น0พันส่วน ในหลักหมื่นก็คือ7ในหลักหมื่นบวก2ในหลักหมื่นก็ได้เป็น9ในหลักหมื่นนั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่2 0ในหลักหมื่นบวก0ในหลักหมื่นก็จะได้เป็น ขออภัยครับ0ในหลักหน่วยบวก0ในหลักหน่วยจะได้เป็น0หน่วยนะครับ ต่อมานะครับ0ในหลัก10บวก0ในหลัก10ก็จะได้เป็น0ในหลัก10นะครับ0ในหลักร้อยบวก0ในหลักร้อยก็จะได้เป็น0ในหลักร้อยนะครับพอมาถึงหลักพัน5ในหลักพันบวก2ในหลักพันก็จะได้เป็น7ในหลักพันนะครับ แล้วก็2ในหลักหมื่นบวก1ในหลักหมื่นนะครับก็จะได้เป็น3ในหลักหมื่นนะครับพอถึงตรงนี้แล้วนักเรียนสามารถหยุดคลิปและทำข้อ3กับข้อ4ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นเฉลยให้นะครับ ผลบวกของ 25,413 บวกกับ 62,103 ได้เป็น 87,516 นั่นเองครับส่วน ผลบวกของ 45,231 บวกกับ 44,204 นั่นก็คือ 89,434 นั่นเองครับ อันนี้จะเหมือนกับข้อเมื่อกี้นะครับก็คือการบวกจำนวน3จำนวนนะครับก็คือเดี๋ยวครูจะให้ดูคือ1บวกจำนวนที่1บวกจำนวนที่2และนำผลบวกไปบวกกับจำนวนที่3นะครับแล้วก็บวกพร้อมกัน3จำนวนเลยเรามาดู ขั้นตอนแรกวิธีแรกก่อนนะครับ นี่หลักหน่วยบวกหลักหน่วย1ในหลักหน่วยบวก2ในหลักหน่วยก็จะกลายเป็น3ในหลักหน่วย0ในหลัก10บวก6ในหลัก10ก็จะกลายเป็น6ในหลัก10 2ในหลักร้อยบวกกับ3ในหลักร้อยก็จะกลายเป็น5ในหลักร้อย 3ในหลักพันบวก4ในหลักพันก็จะกลายเป็น7ในหลักพัน1ในหลักหมื่นบวก2ในหลักหมื่นก็กลายเป็น3ในหลักหมื่นนั่นเองครับ ต่อมาเรานำจำนวนที่3มาบวกด้วยเลยก็คือ5ในหลัก3ในหลักหน่วยบวก5ในหลักหน่วยก็จะได้เป็น8ในหลักหน่วย6ในหลักหน่วยบวก2ในหลักหน่วยก็ได้เป็น8ในหลักหน่วย 6ในหลัก10บวก2ในหลัก10จะได้เป็น8ในหลัก10นะครับ5ในหลักร้อยบวก4ในหลักร้อยจะได้เป็น9ในหลักร้อยนะครับ7ในหลักหมื่น7ในหลักพันบวก1ในหลักพันจะได้เป็น8ในหลักพันนะครับ3ในหลักหมื่นบวก3ในหลักหมื่นจะได้เป็น6ในหลักหมื่นนะครับ ต่อมาเดี๋ยวคุณครูจะ ทำให้บวกกันพร้อมกัน3ขั้นตอนนะครับก็คือ1บวก2 1ในหลักหน่วยบวก2ในหลักหน่วยบวก5ในหลักหน่วยนะครับก็จะกลายเป็น8ในหลักหน่วยนะครับ0ในหลัก10บวก6ในหลัก10บวก2ในหลัก10นะครับก็จะกลายเป็น8ในหลัก10 2ในหลักร้อยบวก5ในหลักร้อยก็จะกลายเป็น500ใช่ไหมครับแล้วก็บวกอีก4ในหลักร้อยก็จะกลายเป็น900นั่นเอง3ในหลักพันบวก4ในหลักพันก็จะกลายเป็น7ในหลักพันนะครับบวกอีก1ในหลักพัน ก็กลายเป็น8ในหลักพันนั่นเอง1ในหลักหมื่นบวก2ในหลักหมื่นก็กลายเป็น3ในหลักหมื่นแล้วก็บวกอีก3ในหลักหมื่นก็กลายเป็น6ในหลักหมื่นนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นการบวกจำนวนนับที่มีการทดแล้วนะครับ การบวกจำนวนนับที่มีการทดเนี่ยจะมี2คุณครูจะสอนอยู่2แบบก็คือ การบวกแบบกระจายก่อนนะครับแล้วก็ บวกต่อแล้วก็การบวกตามหลักนะครับเราจะมาดูวิธีแรกนะครับคือการหาผลบวกโดยการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนแห่งหนึ่ง ครั้งแรกเก็บทุเรียนได้ 2,348 ผลครั้งที่2เนี่ยเก็บทุเรียนได้ 3,785 ผล ทั้ง2ครั้งเนี่ยเก็บทุเรียนได้ทั้งหมดกี่ผลนะครับคุณครูจะให้สี่เหลี่ยมนี้นะครับ แทนจำนวนที่เก็บทุเรียนได้ทั้ง2ครั้งนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะกลายเป็น 2,348 บวกกับ 3,785 นะครับ การบวกแบบมีการทดนะครับก็คือ ให้นำจำนวนในหลักเดียวกันเนี่ยมาบวกกันโดยเริ่มจากหลักหน่วยนะครับ เมื่อผลบวกในหลักใดนะครับเป็นจำนวน2หลักให้ทดอีกหลักไปทาง หลักที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ มาดูกัน 2,348 มีทั้งหมด4หลักใช่ไหมครับเรามาดูว่า2เนี่ยอยู่ในหลักอะไร2อยู่ในหลักพันนะครับ แล้วหลักร้อยก็คือ3หลัก10คือ4และหลักหน่วยคือ8นะครับ ต่อมาครั้งที่2นะครับ เก็บได้ 3,785 ผล หลักพันก็คือ3หลักร้อยคือ7หลักหน่วยหลัก10คือ8และหลักหน่วยคือ5นั่นเองครับ ต่อมานะครับ จากที่เรารู้ หลักของ 2,348 ไปแล้วนะครับ เราจะมาดูค่าประจำหลักของมันกัน 2 ในหลักพันเนี่ยมีค่า 2,000 3 ในหลักร้อยเนี่ยมีค่า 300 4 ในหลักสิบเนี่ยมีค่า 40 และ 8 ในหลักหน่วยเนี่ยมีค่า 8 ถ้าเรานำค่าประจำหลักเนี่ยมาบวกกันนะครับ เราจะได้จำนวนเดิมนะครับ อย่างเช่น 2,348 เนี่ย มีค่าประจำหลักคือ 2,000 บวก 300 บวก 40 บวก 8 นั่นเองครับ ก็คือแบบนี้ เหมือนกันกับ 3,785 นะครับ ก็คือ 3,000 บวก 700 บวก 80 บวก 5 นะครับ ก็จะได้เป็น 3,785 นั่นเองครับ เราจะนำ การกระจายเมื่อกี้นะครับ มาบวกกัน จากตรงนี้ก็คือ 8 บวก 5 เป็น 13 40 บวก 80 ก็จะกลายเป็น 120 300 บวก 700 ก็จะเป็น 1,000 2,000 บวก 3,000 ก็จะกลายเป็น 5,000 เมื่อเรานำ 5,000 บวก 1,000 บวก 120 และบวก 13 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 6,133 นั่นเองครับ ต่อมาวิธีที่ 2 ก็คือ การบวก การหาผลบวกที่มีการทดโดยการบวกจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นตามลำดับนะครับเรามาดูขั้นแรกก็คือหลักหน่วยนะครับ8บวก5เนี่ยได้ 13 เราใส่ 3 แล้วก็ทด 1 ไปทางซ้ายนะครับ ก็คือทด 1 ไปในหลัก10ต่อมามาดูในหลัก10นะครับ หลัก10 4บวก8ได้เป็น 12 นะครับ ทด 1 เป็น 13 5 แล้วเราก็ทำการทด 1 ต่อนะครับ เพราะว่า มันเป็น 2 หลักใช่ไหมครับ ทด 1 ไปทางซ้าย ก็คือทด 1 ไปในหลักร้อย ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 3 เราจะมาบวกกันในหลักร้อยนะครับ 3 ในหลักร้อยบวก 7 ในหลักร้อยก็จะกลายเป็น 10 ในหลักร้อย แล้วก็ทดอีกบวกอีก 1 ก็กลายเป็น 11 ในหลักร้อยนะครับ แล้วก็ทดอีก 1 ไปในหลัก พันนั่นเองครับ เพราะว่า 11 เนี่ยเป็นเลข 2 หลักนั่นเอง ต่อมาขั้นตอนที่ 4 นะครับ บวกในหลักพันนะครับ 2 ในหลักพันบวก 3 ในหลักพันเป็น 5 ในหลักพัน ทดอีก 1 ก็กลายเป็น 6 ในหลักพันนั่นเองครับ แต่สำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ทำทั้ง 4 ขั้นตอนจนคล่องแล้วนะครับ นักเรียนสามารถ รวมเป็นขั้นตอนเดียวได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูการทด การบวกแบบทดนะครับที่ ไม่เกิน 100,000 กันนะครับเรามาดูตัวแรกนะครับ ฟาร์มที่แรกนะครับเลี้ยงไก่ 37,268 ตัว ฟาร์มที่ 2 นะครับเลี้ยง 52,968 ตัว คุณครูเนี่ยอยากทราบว่าทั้ง2ฟาร์มเนี่ยเลี้ยงไก่รวมกันทั้งหมดกี่ตัวนะครับ คุณครูเลยกำหนดให้สี่เหลี่ยมนี้เนี่ยแทนจำนวนฟาร์มไก่ทั้ง2ฟาร์มนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็จะกลายเป็น 37,286 บวกกับ 52,968 นะครับ 37,286 เนี่ยมี 5 หลักนะครับ ก็คือหลักหมื่นหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น โดยที่3เนี่ยจะอยู่ในหลักหมื่น และ 7 จะอยู่ในหลักพัน 2 จะอยู่ในหลักร้อย 8 อยู่ในหลักสิบ และ 6 ในหลักหน่วยนะครับ เหมือนกัน 5 จะอยู่ของฟาร์มที่2นะครับ 5 จะอยู่ในหลักหมื่น 2 อยู่ในหลักพัน 9 อยู่ในหลักร้อย 6 อยู่ในหลักสิบ และ 8 ในหลักหน่วยครับ คุณครูจะทำเกี่ยวกับจำที่คุณห่วงเมื่อกี้ได้ไหมคือการกระจายใช่ไหมครับ 37,286ก็จะได้เป็น 30,000 บวก 7,000 บวก 200 บวก 80 บวก 6 นะครับ กับ 52,986 จะเท่ากับ 50,000 บวก 2,000 บวก 900 บวก 80 บวก 60 แล้วก็บวก 8 ครับ เราจะนำทั้งสองจำนวนเนี่ยมาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นนี่เห็นไหม6บวก8เป็น 14 80บวก60เป็น 140 200บวก900เป็น 1,100 7,000บวก 2,000 เป็น 9,000 30,000บวก 50,000 เป็น 80,000 เมื่อนำ 80,000 บวก 9,000 บวก 11,000 บวก 140 บวก 14 เนี่ย เราจะได้เป็นผลลัพธ์ก็คือ 90,254 นั่นเองทีนี้เรามาดูการบวกทีละขั้นต่อทีละหลักกันนะครับ เรามาเริ่มจากหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเนี่ย6บวก8ได้เป็น 14 ใช่ไหมครับ ทีนี้ 14จะเป็น 2 หลัก เราก็ต้องทดไปอยู่ฝั่งทด 1 ไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือในหลัก 10 นั่นเองนี่ จากนั้นมาทำขั้นที่ 2 กันก็คือบวกในหลัก 10 นะครับ6 8ในหลัก 10 บวก 6 ในหลัก 10 นะครับ ก็จะได้เป็น 14 นะครับ แต่ว่าทด 1 ด้วยก็เป็น 15 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเราก็จะทด 1 ไปในอีกหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเราบวกในหลักร้อยนะครับ คือ 2 ในหลักร้อยบวก 9 ในหลักร้อย ทดอีก 1 นะครับ ก็จะกลายเป็น 12 ในหลักร้อยนะครับ ก็จะทดอีก 1 ไปในหลักพันด้วยนะครับ เพราะว่า 12 เนี่ยเป็นเลข 2 หลักมาดูขั้นที่ 4 นะครับ การบวกในหลักพัน 7 ในหลักพันบวก 2 ในหลักพันทดอีกบวกทดอีก 1 นะครับ ก็กลายเป็น 10 ในหลักพันก็ทดอีก 1 ในหลักหมื่นนะครับ ต่อมาในขั้นที่ 5 นะครับ 3 ในหลักหมื่นบวก 5 ในหลักหมื่น แล้วก็ทดอีก 1 นะครับ ก็จะกลายเป็น 9 ในหลักหมื่นนั่นเองครับต่อมานะครับเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทำให้ดูทั้งหมด 2 ข้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีก 2 ข้อเนี่ยนักเรียนสามารถหยุดคลิปและทำก่อนนะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็จะขึ้นเฉลยให้นักเรียนดูนะครับ ข้อแรก 2,672 บวกกับ 2,414 นะครับมาดูการบวกในหลักหน่วยก่อนนะครับ2บวก4ได้6นะครับ2ในหลักหน่วยบวก4ในหลักหน่วยได้6 7ในหลัก10บวก1ในหลัก10นะครับได้เป็น8ในหลัก10นะครับ6ในหลักร้อยบวก4ในหลักร้อยนะครับจะได้เป็น10ก็คือใส่0นะครับแล้วก็ทด1ไปทางซ้ายทด1ไปทางหลักพัน ดังนั้น นี่แล้วก็ใส่ทด1ไว้ ต่อมานะครับในหลักพัน2ในหลักพันบวก2ในหลักพัน เป็น4นะครับแล้วก็ทดอีก1ก็เป็น5นั่นเองต่อมาเรามาดูข้อที่2กันนะครับ0ในหลักหน่วยบวก3ในหลักหน่วยก็ได้3หน่วยนะครับ4ในหลักหน่วย4ในหลัก10บวก5ในหลัก10ก็จะได้เป็น9ในหลัก10นั่นเองครับ ต่อมานะครับ3ในหลักร้อยบวก3บวก4ในหลักร้อยนะครับก็จะกลายเป็น7ในหลักร้อยนะครับ6ในหลักพันบวก5ในหลักพันนะครับก็จะกลายเป็น11ในหลักพันหรือก็คือ 10,000 กับอีก 1,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่1ไว้แล้วก็ทด1มาทางซ้ายนะครับ ทีนี้7ในหลักหมื่นบวก1ในหลักหมื่นนะครับ ก็จะได้เป็น8ในหลักหมื่นทด1อีกทดไปอีก1ก็จะกลายเป็น9ในหลักหมื่นนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็ทำข้อ3กับข้อ4ได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นเฉลยให้ดูตอนที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ผลบวกของ 4,368 บวกกับ 3,732 ก็คือ 8,100 นะครับต่อมาในข้อ4นะครับ 11,124 บวกกับ 19,897 นะครับผลบวกที่ได้ก็คือ 31,021 นั่นเองครับ มาต่อมานะครับคุณครูจะบวกจำนวน3จำนวนให้ดูกันวิธีการบวกจำนวน3จำนวนก็เหมือนกันกับการไม่มีทดนะครับก็คือสามารถบวกจำนวนที่1บวกกับจำนวนที่2ก่อนแล้วค่อยไปบวกจำนวนที่3ก็ได้นะครับหรือว่าจะบวกทั้ง3จำนวนพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ จำนวนที่1ของเราก็คือ 12,456 นะครับบวกกับจำนวนที่2จำนวนที่2ก็คือ 7,384 นะครับ เราหลักหน่วยมาบวกกัน6ในหลักหน่วยบวก4ในหลักหน่วยก็จะกลายเป็น10ในหลักหน่วยก็หรือว่า1 10นั่นเองครับทด1 5ในหลัก10บวก8ในหลัก10ก็จะกลายเป็น13นะครับทดอีก1กลายเป็น14แล้วก็อย่าลืมเราก็ทดไปในฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่า14เนี่ยเป็นเลข2หลัก 4ในหลักร้อยบวก3ในหลักร้อยจะกลายเป็น7ในหลักร้อยนะครับ แล้วก็ทดอีก1ก็จะกลายเป็น8ในหลักร้อยนะครับ ต่อมา2ในหลักพันบวก7ในหลักพันก็จะกลายเป็น9ในหลักพันนะครับ1ในหลักหมื่นบวก0ในหลักหมื่นนะครับ ก็จะกลายเป็น1ในหลักหมื่นเดิมนะครับ ต่อมาเมื่อเราบวกจำนวนที่1กับจำนวนที่2เสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำผลบวกที่เราได้เนี่ยมาบวกกับจำนวนที่3ต่อเลยนะครับ ก็คือบวกกับ 25,432 นั่นเอง0ในหลักหน่วยบวก2ในหลักหน่วยก็จะได้เป็น2ในหลักหน่วย4ในหลัก10บวก3ในหลัก10จะได้เป็น7ในหลัก10 8ในหลักร้อยบวก4ในหลักร้อยนะครับ ก็จะได้เป็น12นะครับ ก็คือใส่2แล้วก็ทด1ฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่า12เนี่ย เป็น2หลักนั่นเองครับ ทด1ไว้9ในหลักพันบวก5ในหลักพันนะครับ ก็จะกลายเป็น14ใช่ไหมครับ แต่ว่าทด1ก็จะกลายเป็น15ใส่5ไว้แล้วก็ทด1ทางซ้ายต่อนะครับ เหมือนเดิมเลย ต่อมานะครับ1ในหลักหมื่นบวก2ในหลักหมื่นก็จะกลายเป็น3ในหลักหมื่นแล้วก็ทดอีก1นะครับ อย่าลืมทดนะครับ จะกลายเป็น4ในหลักหมื่นนั่นเอง ต่อมานะครับ เดี๋ยวคุณครูจะบวกทั้ง3จำนวนพร้อมกันให้ดูนะครับ6ในหลักหน่วยบวก4ในหลักหน่วยจะกลายเป็น10ในหลักหน่วย บวกอีก2ในหลักหน่วยก็กลายเป็น12ในหลักหน่วยทด ใส่2ในหลักหน่วยนะครับ และทด1ไปในหลัก10นั่นเอง ต่อมานะครับ5ในหลักหน่วย บวก5ในหลัก10บวก6บวก8ในหลัก10นะครับ ก็จะกลายเป็น13 13ในหลัก10บวกอีก3ก็กลายเป็น16ในหลัก10แล้วก็ทดอีก1นะครับก็กลายเป็น17แล้วก็ใส่7แล้วก็ทด1ไปในหลักร้อยต่อนะครับ4ในหลักร้อยบวก3ในหลักร้อยเป็น7ในหลักร้อยนั่นเอง7ในหลักร้อยนะครับ บวกอีก4ในหลักร้อยก็จะกลายเป็น11ในหลักร้อยทดอีก1ก็จะกลายเป็น12ในหลักร้อยนั่นเองครับ แล้วก็ใส่2แล้วก็ทด1ไปด้านซ้ายก็คือหลักพันนั่นเองครับ2ในหลักพันบวก7ในหลักพันก็จะกลายเป็น9ในหลักพัน9ในหลักพันบวก5ในหลักพันนะครับ ก็จะกลายเป็น14ในหลักพัน แล้วทดไปอีก1นะครับ ที่เราทดไว้ก็จะกลายเป็น15ในหลักพันนะครับ แล้วก็ใส่5แล้วเราก็ทด1ไปหลักทางซ้ายหรือก็คือหลักหมื่นนั่นเอง ต่อมา1ในหลักหมื่นบวกกับ0 0ในหลักหมื่นบวกกับ2ในหลักหมื่นก็กลายเป็น3ในหลักหมื่นแต่ว่าอย่าลืมทดนะครับ ที่เราทดไว้ ทดไว้อีก1ก็จะกลายเป็น4ในหลักหมื่นนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปฝึกทำ แบบฝึกที่คุณครูให้ไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นการทบทวนความรู้ในตัวด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ